บ่รู้ว่าเพิ่นเอาข้อมูลมาไสว่า ปิดวง ครูหมอนอิงก็จะลงจากสาวน้อยว่าซั่น ใช้คำว่าลงว่าซั่นเด้ ก็คือจั่งเฮาเป็นอันหมอลำนี่ล่ะ บ่เข้าใจเพิ่น อัน
ลงอยู่โรงพักวันสิ
มันบ่ได้พักคือบ้านคือเมืองเขาจะติล่ะ อุ๋งอิ๋งได้พักแต่เหิงแล้วเนาะ อุ๋งอิ๋งบ่ได้พัก พี่หมอนอิงก็บ่ได้พักแล้ว
อดเอา
บ่มีว่าเด้ บ่ได้ว่าจักเทื่อเด้จ้ะ ว่า
ก็ถามล่ะเนาะ
พออาชิตาเป็นผู้ถาม บ่ คือถ้าบ่รู้ว่ามันมีข้อมูลมาจากไสนะ ฝากบอกช่องพออยู่เด้อจ้ะ พี่หมอนอิงบ่ได้บอกว่าสิไปไส แล้วก็บ่เคยเว้า
ฝากบอกเอฟซี
บ่เคยเว้าว่าสิไปไส
ฝากบอกเอฟซี
แม่นจ้ะ แล้วก็
พี่หมอนอิงบ่ได้ไปไส พี่หมอนอิงก็อยู่นำอีหล่านี่ล่ะ
หล่านี่ล่ะ ไงไปไส
เป็นประเด็นเลยตอนนี้พี่น้อง สำหรับครูหมอนอิงนะคะ คนดูแล คนติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ปิดฤดูกาลลงแล้วนะคะ และบัดนี้ช่องต่างๆ พี่น้องนะคะ ก็ได้เอาไปลงในทำนองที่แบบว่า จั่งใดล่ะ ถามว่าปิดฤดูกาลแล้ว ครูหมอนอิงสิไปไส ครูหมอนอิงสิลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่พะนะ ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะ หลายๆ คนก็ถามครูหมอนอิงกันเป็นจำนวนมากนะ ถามทำนองที่แบบว่า ครูหมอนอิงสิลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ เว้าทำนองที่แบบว่า ครูหมอนอิงเป็นหมอลำ คันหมอลำเว้าคำว่าลงจากสาวน้อยนี่ ถืกอยู่เด้พี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้นะคะ ครูหมอนอิงก็ได้อธิบายไปแล้วในตอนต้นคลิปที่หล่าได้เอามาให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งกันนะคะ สำหรับครูหมอนอิงนะคะ จากตั้งแต่มื้อแรกที่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจั่งใด ก็คือว่าสำหรับบอสโจพี่น้องก็ได้ประกาศตามหาคนสิมาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพิ่นก็อยากได้เป็นผู้หญิงนั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้คุณสมบัติต่างๆ นี่ก็บ่มีอิหยังมากมาย แต่ว่าสำหรับครูหมอนอิงนี่คือว่าเพียบพร้อมแฮง แล้วก็สมควรที่สิได้เป็นคนติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วบัดนี้บอสโจก็ได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ครูหมอนอิงเข้ามาดูแลน้องนะ แล้วก็ตั้งแต่มื้อแรกพี่น้องนะคะ ตั้งแต่ครูหมอนอิงได้ตัดสินใจนะคะ ออกจากครูนะคะ มาดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง หอบข้าว หอบเสื่อ หอบสิ่งของต่างๆ มาอยู่ในวง แล้วบัดนี้ ตอนนั้นในตอนแรกๆ เลยนะคะ แฟนคลับ FC หลายๆ คนก็ถามกันเป็นจำนวนมากว่า ครูหมอนอิงสิอยู่ได้บ่ ครูหมอนอิงสิอยู่นำหมอลำได้บ่ ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับครูหมอนอิงก็ว่า เป็นหยังคือสิอยู่บ่ได้ เพิ่นว่าอยู่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าจั่งซี้ล่ะ เป็นหยังว่าติ เพราะว่านะคะ ครูหมอนอิงเพิ่นก็เคยอยู่ในช่วงกลางคืนแบบนี้อยู่พี่น้อง ก็บ่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าสิอยู่บ่ได้ เพิ่นก็กินอาหารกินอิหยังแบบทำนองพื้นบ้านคือเฮา เพิ่นบ่ได้กินอิหยังหรูๆ หลายๆ คนก็เป็นห่วงครูหมอนอิงว่า เพิ่นเป็นครูแล้วบัดนี้เพิ่นตัดสินใจมาแบบนี้นี่ เพิ่นตัดสินใจดีแล้วบ่นะคะ ครูหมอนอิงก็ว่าตัดสินใจดีแล้วนะคะ ตัดสินใจที่สิมาดูแลน้อง คือว่าดูเบิ่งน้องนี่ ก็คือว่าตัดสินใจดีแล้วนะคะ แล้วบัดนี้หลายๆ คนก็ว่าอาหารการกินต่างๆ นี่สิบ่คืออยู่บ้านเด้นะพี่น้องนะคะ สิบ่คือการเป็นครูการเป็นราชการเด้ที่ว่าได้เลิกยามนี้ ได้มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ บัดนี้คันมาอยู่นำหมอลำนี่ก็สิเลิกบ่เป็นเวลา ว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้องนะคะ ครูหมอนอิงก็ว่าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ เพิ่นตัดสินใจดีแล้วนะคะ ตัดสินใจที่สิมาอยู่ในวง เพิ่นรู้อยู่แล้วว่าวันหยุดนี่บ่มีอย่างแน่นอน แล้วก็เพิ่นก็คือว่านั่นล่ะ เพิ่นก็เลือกดีแล้วพี่น้อง เราก็บ่สามารถสิไปบังคับ สิไปขู่เข็ญ สิไปอิหยังนำเพิ่นได้ แต่ว่าสำหรับครูหมอนอิงพี่น้อง หลายๆ คนก็สิเห็นว่าเพิ่นดูแลน้องดีตั้งแต่มื้อแรกเลยนะคะ เพิ่นดูแลแบบบ่ให้ขาดตกบกพร่องนะคะ ถือว่าจากตอนแรกที่เป็นครูอยู่ ได้ดูแลเด็ก ได้ดูแลเด็กน้อย แล้วบัดนี้มาดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็แฮ่งดูแลดีพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้หลายๆ คน ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปได้ข่าวมาแต่ไสเนาะพี่น้องว่า หลังจากนี้ หลังจากปิดวง หลังจากปิดฤดูกาลแล้ว ครูหมอนอิงสิไปอยู่ทางใด ครูหมอนอิงสิเซาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งบ่นะคะ หลายๆ คนก็ถามครูหมอนอิงกันเป็นจำนวนมาก ครูหมอนอิงก็ว่า ลาวบ่แม่นหมอลำเด้ พอสิได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คันเป็นหมอลำก็เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ไส ครูหมอนอิงก็ต้องอยู่หั้น น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้พักผ่อน ครูหมอนอิงก็บ่ได้พักผ่อน น้องอุ๋งอิ๋งกินหยัง ครูหมอนอิงก็กินอันนั้นนำนะคะ เพิ่นตัดสินใจดีแล้วแหมพี่น้องค่ะ ตั้งแต่มื้อแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามา แล้วบัดนี้ครูหมอนอิงก็ตามมาติดๆ นี่ แล้วเป็นหยังเพิ่นคือสิออกแบบนี้ เป็นหยัง มีเหตุผลหยังที่เพิ่นต้องออก แล้วเพิ่นบ่เคยเว้าเลยเด้ว่าเพิ่นสิลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดแนวอื่นหลังจากนี้ เพิ่นบ่เคยเว้า มีช่องใดบ่ที่เว้า ที่ว่าครูหมอนอิง สิออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิบ่ดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง มีช่องใดบ่ เพิ่นบ่เคยเว้า เพิ่นว่าเป็นสัญญาใจล้วนๆ พี่น้องนะคะ สัญญาใจที่เพิ่นอยากมาดูแลน้องจริงๆ นะคะ เพิ่นอยากมาดูแลด้วยใจจริง เป็นสัญญาใจล้วนๆ พี่น้องนะคะ สำหรับทางบอสโจก็บอกแล้วว่านะคะ เพิ่นบ่เคยห้ามนะคะ สำหรับครูหมอนอิงสิไปไสก็คือว่า คันหามีเส้นทางที่ดีนะกว่านี้ คันหามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้นะคะ บอสโจก็ว่าไปได้เลย บ่เคยห้ามนะคะ ก็คือว่าบ่เคยห้ามครูหมอนอิง บ่เคยห้ามว่าห้ามไปหม่องหั้นห้ามไปหม่องนี้ หรือว่าบังคับให้มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่มีคำว่าบังคับกันพี่น้องนะคะ สำหรับครูหมอนอิงเว้าแล้วนะคะ แล้วก็บอสโจก็ว่า คันพ้อเส้นทางที่ดีก่อนก็คือว่า ก็ให้เลือกเส้นทางนั้นนะคะ สำหรับครูหมอนอิงก็ว่า เป็นสัญญาใจล้วนๆ ที่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นสัญญาใจล้วนๆ กับทางบอสโจนะคะ บ่ได้มีการเซ็นสัญญาว่าต้องอยู่จักปี ต้องอยู่จักเดือน คือหมอลำเด้ คำว่าผู้ติดตามพี่น้องนะคะ เพิ่นบ่ได้ว่าต้องมาเซ็นสัญญาคือหมอลำเด้พี่น้องนะคะ ก็คือว่านั่นล่ะ เป็นสัญญาใจล้วนๆ นะคะ คำเว้าของเพิ่นแต่ละอย่าง รู้ได้เลยว่าครูหมอนอิงเพิ่นดูแลน้องได้ดีแฮง แล้วก็เชื่อได้เลยว่าเพิ่นสิอยู่ในวง แล้วก็ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งไปเรื่อยๆ พู้นล่ะไปเนาะพี่น้องนะคะ โอ้ย อีหล่าก็สะออนแทนนะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้คนดูแลที่ดีขนาดนี้นะคะ หลายๆ คนก็ถามกันเข้ามาหลายว่า ดูแลกันขนาดนี้นะคะ มีดราม่าอิหยังเข้ามาหลายบ่นะคะ ดูแลกันติดกันขนาดนี้นะคะ มีเวลาได้ใช้ชีวิตส่วนตัวบ่ ถามครูหมอนอิง ก็เป็นดราม่านั่นล่ะพี่น้องนะคะ ก็ถามครูหมอนอิงก็เข้ามาหลายว่าได้มีเวลาใช้ชีวิตส่วนตัวบ่ โอ้ย พี่น้อง เพิ่นก็จัดสรรเวลาเพิ่นดีอยู่ดอก บ่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าต้องติดกันขนาดนั้น ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าต้องให้มาดูแลกันขนาดนั้นนะคะ สำหรับครูหมอนอิงนะคะ หลายๆ คนอาจสิเห็นว่าบ่ว่าสิลงช่องใดไป ก็มีแต่ครูหมอนอิงติดเข้ามาอยู่นำนะคะ เพิ่นก็เลยสงสัยว่าครูหมอนอิงได้มีเวลาไปใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่กับครอบครัวบ่ เพิ่นมีเวลาอย่างแน่นอนพี่น้อง เพิ่นจัดสรรเวลาดีอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าสำหรับครูหมอนอิง คำว่าผู้ติดตามก็ต้องดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง คำว่าหน้าที่มันเป็นหน้าที่แม่นพี่น้องนะคะ เฮาก็ต้องเข้าใจนำนะคะ แล้วก็หลายๆ คนก็มีดราม่าก่อนหน้านี้ที่ว่าครูหมอนอิงคือใส่เสื้อสีดำประมาณนี้นะคะ คำว่าผู้ติดตามหรือว่าบอดี้การ์ด มันก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ทะมัดทะแมง ใส่เสื้อสีดำก็ถูกต้องแล้วนะคะ ใส่เสื้อสีดำแล้วก็กางเกงขายาวนะคะ แล้วก็อยู่เทิงเวทีนี่ก็สิบ่ได้เด่นไปก่อนศิลปิน คันเฮาใส่เสื้อสีขาวหรือว่าใส่เสื้อสีอื่นนี่ ก็สิเฮ็ดให้เด่นกว่าศิลปิน ก็นั่นล่ะพี่น้อง ก็คือว่าเป็นสัญญาใจล้วนๆนะคะสำหรับครูหมอนอิง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ